แฟนบอลปีศาจแดงสมหวังกันทั่วหน้าหลังปิดเดียวรับมหากาพย์ได้ตามเป้านั่นคือการได้ลายเซ็นบรูโน่แฟร์นันเดสมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาวันนี้ขอบสนาม special เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าก็เลยอยากนำเสนอคือการพาทุกท่านไปรู้จักกับไอ้หมอนี่ให้มากขึ้นใน topic ที่ว่ารวมสิ่งที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับผู้ชายที่ชื่อบรูโน่แฟร์นันเดสเริ่มจากแฟนสาวเรื่องความรักเรื่องของเนื้อคู่หลายคนแก่จนหงอกจะเต็มหัวอยู่แล้วก็ยังไม่เจอคนที่ใช่สักทีแต่สำหรับบรูโน่แฟร์นันเดสพี่แกเจอพรหมลิขิตและรักแท้ตั้งแต่อายุ สิบหก ขวบตั้งแต่สมัยเรียน high school โดยหญิงสาวคนเดียวในชีวิตของเขานะครับมีชื่อว่าเอนาปินโยปัจจุบันสถานะทั้งคู่ได้กลายเป็นผัวเมียกันแล้วซึ่งก็มีลูกสาวชื่อว่ามาทิลเดตอนนี้อายุสามขวบหน้าตาน่ารักจริงๆเรื่องที่สองบรูโน่ชอบฟุตบอลเพราะอะไรนักฟุตบอลส่วนใหญ่มีความฝันและตัดสินใจเดินเส้นทางสายลูกหนังโดยได้แรงบันดาลมาจากครอบครัวซึ่งตัวของบรูโน่ก็นับเป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะเขาเกิดและเติบโตที่ไมอาดอยู่แถบชานเมืองปอร์โตใกล้ๆกับบริเวณสนามบินเริ่มสนใจเกมลูกหนังจากลูกพี่ลูกน้องที่ชื่อวิกตอร์บอร์เกสซึ่งตอนนั้นได้โอกาสลงเล่นกับบอวิสตาและตามด้วยอินเฟสตาทีมท้องถิ่นของเมืองปอร์โตและตัวของบรูโน่นะครับก็เริ่มต้นถนนเส้นทางนี้ในสังกัดเดียวกัน สาม เคยใช้ชีวิตในอิตาลีช่วงที่พี่แกยังเป็นเยาวชนอยู่จริงๆนั้นบรูโน่แฟร์นันเดสเปิดฉากมากับอินเฟสตาและสโมสรบาวิสตานะครับแต่จุดเริ่มต้นของเส้นทางระดับอาชีพจริงๆนั่นคือปี สองพันสิบสอง ที่พี่แกนั้นย้ายไปใช้ชีวิตในอิตาลีกับโนวาร่าตอนวัยราวๆสิบเจ็ด ปีและก็ใช้เวลา ห้า ปีเพื่อเดินทางตามฝันของตัวเองโดยได้โอกาสค้าแข่งกับทางโนวาร่าอูดิเนเซ่และก็ซามโดเรียแต่ทว่ามีช่วงชีวิตหนึ่งที่บรูโน่เกือบตัดสินใจหันหลังในความฝันของตัวเองเพราะว่าโรค homesick หรือว่าโรคคิดถึงบ้านแต่อย่างไรก็ตามนะครับแฟนสาวเอนาปินโยก็เลยตัดสินใจย้ายไปใช้ชีวิตด้วยกันที่อิตาลีก็เลยช่วยให้เขาลุกขึ้นต่อสู้กับความฝันของตัวเองจนได้ สี่ นอนกลางวันเรื่องนี้อาจทำให้รู้สึกว่าเขาเป็นเด็กน้อยไปสักหน่อยเพราะว่ารู้ไหมว่าในทุกๆวันหลังบรูโน่แฟร์นันเดสรับประทานอาหารมื้อเที่ยงเสร็จเขาจะต้องใช้เวลาราวๆเก้าสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งหาสถานที่สงบสงบโซฟานุ่มๆและก็ทุ่มหลังลงนอนหลับตาไปซึ่งนี่เป็นสิ่งที่บรูโน่ทำเป็นประจำทุกวันครับ ห้า เสื้อเบอร์แปดเบื้องหลังของเสื้อเบอร์แปดมีใครตอบได้บ้างว่าทำไมบรูโน่แฟร์นันเดสถึงเลือกหมายเลขนี้กับสปอร์ติ้งลิสบอนคำตอบก็คือเพราะคุณพ่อเขานั่นเองนะครับซึ่งอดีตที่ผ่านมาคุณพ่อของเขาเป็นนักบอลมาก่อนและก็สวมเสื้อเบอร์แปดแต่ไม่นานก็ตัดสินใจเดินออกมาจากเส้นทางนั้นด้วยด้วยเหตุผลเกี่ยวกับครอบครัวนอกจากนี้นะครับเลขแปดก็ยังเป็นตัวเลขวันเกิดของบรูโน่โดยพี่แกเกิดวันที่แปดกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งการย้ายมาแมนยูนั้นเจ้าตัวก็ได้ใส่เสื้อเบอร์สิบแปด หก อาหารที่ชอบถ้าพูดถึงของแดกยอดฮิตในโปรตุเกสเราคงนึกถึงขนมทองหยิบทองหยอดรวมไปถึงขนมอื่นๆที่ทำจากไข่ของไทยเนื่องจากการใส่ไข่ในขนมไทยนั้นได้รับอิทธิพลมาจากโปรตุเกสส่วนของอาหารคาวที่ขึ้นชื่อนั้นไม่มีอะไรโดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับเพราะเมนูหลักๆค่อนข้างจะคล้ายกับที่สเปนและบราซิลไม่ว่าจะเป็นคอดิโซเอโปรกุเอซานั่นคือการเอาไส้กรอกมาปรุงกับผักหลายชนิดรวมไปถึงเอ็นกัวซ่านั่นคือการเอาปลาไหลมาทำเมนูอาหารต่างๆซึ่งคนโปรตุเกสนิยมมากแต่หารู้ไหมว่าอาหารที่เป็นของโปรดของบรูโน่แฟร์นันเดสแม่งก็เหมือนกับเบลขอบสนามเลยนั่นก็คือซูชิที่เป็นอาหารญี่ปุ่นไม่ใช่อิตาลีแต่อย่างใดนะครับ สิ่งสุดท้ายไอดอลในดวงใจ หลายคนคงได้อ่านบทสัมภาษณ์ของบรูโน่แล้วว่าสาเหตุที่พี่แกเลือกย้ายมาแมนยูก็เพราะได้ติดตามและเฝ้าดู Ronaldo ที่เป็นเด็กเก่าของสปอร์ติ้งลิสบอนมาก่อน มันจึงเกิดเป็นความฝันและแรงบันดาลใจ ซึ่งถ้าจะถามถึงไอดอลและแรงบันดาลใจของบรูโน่คำตอบก็มีวนไม่กี่คนครับโรนัลดินโญ่เดโก้และรุยคอสตาแต่อย่างไรก็ตามนะครับจากสไตล์การเล่นของเจ้าตัวตลอดช่วงที่ผ่านมาทั้งการสร้างสรรค์เกมและคุณสวัสดิ์อื่นๆ หลายคนก็คงยกให้เจ้าตัวเป็นแฟรงค์แลมพาร์ดของโปรตุเกสซะมากกว่า ผลงานในแมตช์แรกอาจจะไม่ได้ชี้วัดอะไรมาก เรื่องแบบนี้ต้องดูกันยาวๆ คุณคิดว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นของจริงและจะโชว์ฟอร์มเก่งได้ที่นี่ หรือไม่สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะจ๊ะ และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราได้เด้อ สนับสนุนโดยตุ่มตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ
Three, two, one, kill it!
Oh shit.
Three, two, one, kill it!
Oh shit.
Three, two, one, kill it!